กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ ก็มาอยู่ผมกันอีกแล้วโนหนึ่งแห่งการตบตีจอนไลตีแทงตุนฮะวันนี้งบพันตีละพันแล้วกัน งบพันนะ เดี๋ยวมาดูเล่นอะไรกันดีโอเคไป let's go ก็วันนี้เล่นเป็นห้องกลางแล้วกัน ผมจะเปิดกันที่เบาๆก่อน สัก5นะครับผม ที่ผมเปิด5เพราะ ค้อน5เนี่ยเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยตีได้เยอะขึ้นเห็นไหม เล่นได้นานขึ้น แต่ว่าก็ ถือว่า ตึงอยู่ไหมก็ว่าตึงเลยก็ มันเป็นค้อนที่ งบ ประมาณ100หรือ200นี่เล่นค่อนข้างลำบาก แต่ถ้างบพันเนี่ยผมบอกเลยว่าค้อนเนี้ยเป็นแบบ play safe เลยผมบอกเลยว่า เป็นแบบขั้นกลางของมันเลย มองว่าเป็นขั้นกลางเลยนะที่สามารถแบบ เล่นได้ แต่ก็อาจจะไปแบบไวนิดนึง <laughs> ก็อยู่ที่การตีเราด้วยเอามาก่อนเลยเนาะเจ๋งสวยครับ ตัวแรกฮะไม่ได้เพิ่มเยอะเห็นไหม ก็จะประมาณนี้ คือมันไม่ได้ทำให้เราแบบฟู drop จนฟูอ่ะเข้าใจปะแต่ว่ามันก็ drop ให้เราแบบพอได้อ่ะ ถ้าเราปรับค้อนหนาก็แน่นอนครับอาจจะไปไวกว่านี้ สวยงามพระรามเก้า อยู่อะไรพระรามเก้าวะใครวะ1 2 1 2 1 2 1 แคมปัส แคมปัส โอเคครับ คือวันนี้ผมเล็งไม่เยอะหรอกที่เอาทุนมาเยอะไม่ใช่เพราะอะไรฮะเอามากันเหนียว กันเหนียวดีกว่าเนี่ย แต่ถ้าลงไปถึง300เมื่อไหร่ผม มองว่า สไลด์เยอะออกเกมดีกว่า <laughs> เอ๊ะถือว่ายังพอได้อยู่ โซเดอาเชโด มา เงียบเลย โอเคช่วงเงียบ ใช่ช่วงเงียบเลย โอเคตอนนี้ ช่วงนี้นะก็ต้องเบามือแล้ว เริ่มมา มันเป็นทรงแบบกราฟเลยอะ <laughs> เอ้ย คือมันเป็นทรงแบบกราฟพอเราไม่ได้ปุ๊บมันก็จะแบบเหมือนลดระดับเลเวลเลเวลเลเวลพอเราตีไปสักพักหนึ่งอ่ะเราเริ่มรู้สึกว่ามาปุ๊บอ่ะเรามันเพิ่มเลเวลให้เราเลย ประมาณนั้น
That's not what a gentleman.
โอเค โคตรเจ๋ง
I is the king of the sea. Find me. Ah, that's not what a gentleman would do.
อยากได้ตัวนี้มาก อยากได้ตัวนี้มาก ขอโทษที่ dead air ครับผมพอดีตั้งใจ ไปหน่อย ลืม คือตั้งใจมากๆ ยก2ตัวเลย เฮ้ย เฮ้ย What the fuck โอเค โอเค ก็ถือว่าผมพอดีกว่านะ เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ดีกว่า มาดูทรงก็คือพอได้อยู่ คือเราขึ้นมาแล้วไง คือ 1,200 เราขึ้นมา แต่ว่า ผมมองว่ามันน้อยเกินไป คือหิวนั่นเอง ก็ถือว่า พลาดโอกาสนั้นไป แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ก็ถือว่า เกือบจะดีอยู่แล้ว โอเคไหม คือผมตั้งใจมากเลยคลิปเนี้ย ตั้งใจจัดๆเลย สมาธิแบบมาจัดๆ โอเค ก็วันนี้คงไม่มีอะไรแล้ว จบไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามต่อว่าไอ้งบ500ของเราเนี่ยจะไปต่อถึงแค่ไหนนะครับผม สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.